สองร้อยสามสิบสอง แตงโมสองถุงด้วยจ้าควานเสือ ขอบคุณค่ะคุณแม่ เมื่อกี้สองร้อยหกลบด้วยนะคะสิบสอง
มาครับไป
แตงโมสอง เหลือร้อยเก้าสิบสี่แล้ว
ไปนะ
แตงโมสองถุง
เจ็ด
อืมยาสิบสองแตงอีกสอง
ขอบคุณว่า
แตงโมสองโอเคเลย
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับผม
ขอบคุณครับ
ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
รวยรวยรวย
สิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับแตงโมอีกสองนะคะ
ครับผม
แม่ลูก
ออกเส้นไม่ได้
ปู่ทองใบอายุเท่าไหร่แล้วห้าสิบกว่ามั้ง อ๋อ ห้าสิบ
ห้าสิบสามปี
ห้าสิบกว่า ก็ยังไม่แก่นะ
ก็ หุ่นทวนสมบูรณ์ดีครับคุณแม่ แต่ว่าช่วงนี้ขาดหญ้าจริงครับ
ขาดยา
ฝนไม่ตกเลย
เหมือนจะตกเนาะแต่ไม่ตก
เหมือนจะตกแต่ไม่ตก ตกได้ก็ต้องรออีกสามสี่เดือนครับเราจะได้กิน ก็ขอบคุณปปด้วย
จ้า
แล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับที่เป็นปานบุญ ครับ
มีแต่ทำใจแล้วก็ไปทุกวัน
แต่ก็จี้วะจีบมุดที่นู่นแต่ห้อยเลย ห้อยเลยมังหรอกกะอาบขึ้นเลยเลย
ทำใจนะ
ว่าจีจีเนี่ยมุดที่ว่าน่ะช่วยหรือเปล่า
หมา
เราหนักที่หรือเปล่า
ยังไม่น่าเรียกไป
เราคนมุดที่บ่อยจริงไง
จีจะเป็นไง
ต่อไป ไอ้บอกรองไปอันนี้รู้ซ้อนไปรู้ซ้อนอาจารย์ห้อยอย่าจะไป เข้ามาเลยพี่ครับเข้ามาถ่ายรูปได้เลย นั่นแหละถ่ายข้างหน้าเลยไม่เป็นไร จากที่นู่นครับ รถโคบชมจะได้ก็ไหมบอกรับจูนาตัวนั้น
ที่เจ็ด ฝากคุณแม่ว่าอ่ะแม่เขาดูอยู่
อาคุณแม่ครับผมก็ถ้าขับรถมาก็ฝากคุณแม่ด้วยนะครับ
วันที่เจ็ดวันที่เจ็ด
พ่อควานเขาเลี้ยงสองเชือกครับน้องแป้งล่ำกับปู่ทองใบนะครับผมก็ฝากคุณแม่ด้วยนะครับผม
ฝากคุณแม่ด้วยนะคะวันที่เจ็ดต้นสับปะรดให้ปู่นะคะ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณครับ
เอาลูกแล้ว
เพราะควานคืนๆไม่กล้าพูด
โอ้ ไปเลย ไม่เกินเลย ไปซักผ้าก็รีบซักเลย น้องอุ้มอยู่ไหนล่ะ
หาเพิ่มเติมได้นะคะ เมตตาเด็กๆทองสุกได้นะคะ คุณแม่ ยาร้อยกว่ามัดนะคะ อ่ารอบหน้าฝากต้นสับปะรดให้ปู่ด้วยนะคะ ไปแล้วไปหาไอด้า แล้วก็เด็กๆทองสุก ถึงทองใบ